สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Stuff ครับผมวันนี้ผมบินเดี่ยวมานะครับมาที่ประเทศฮ่องกงนะเดี๋ยวเรามางานอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เราก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับงาน Ani-com ฮ่องกง 2013 ก็วันนี้เขาจัดกันที่ฮ่องกง Convention and Exhibition Center นะครับ เป็นว่าเราเข้าไปดูกันข้างในเลยดีกว่าครับผม เอาละครับตอนนี้ Toy Stuff ก็เข้ามาในส่วนของงานไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของบันไดต้องรีบถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนจะแห่กันมาแล้วจะถ่ายกันไม่ได้นะครับในส่วนของบันไดเนี่ยก็จะมีทั้งกาจะมองกันดั้มโอ้โหเต็มไปหมดเลยรวมไปถึงส่วนของกันพลา World Cup ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม กันซอสนี้ถ้าใครรู้จักนี่จะอายุค่อนข้างเยอะนะครับเป็นการ์ตูนสมัยแบบโบราณในระดับหนึ่งเลย เอาละครับตรงนี้ก็เป็นกันพลา Builder World Cup เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ กันดั้ม เต็มไปหมดละลานตาไปหมดเลยนะครับมีเป็นล็อกๆเลยที่เขาประกวดกันเนี่ย มีหลายๆตัวที่เด็ดมากๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ทำแบบเป็นแบบว่า เป็นยูนิคอร์นแต่ยูนิคอร์นทำแบบว่าเป็นเหมือนรูปปั้นอารมณ์แบบโบราณสถานเก่าๆอะไรเงี้ยนะใช้ได้เลยไดโอรามาก็เยอะครับไดโอรามาดีๆ นะนี่ มีอันนี้แต่ดูงงๆหน่อยนะ แล้วก็มีนี่ชื่อ Deep Rising ใช้ได้เลย แน่นอนนะครับว่างานของเล่นก็ต้องอยู่คู่กับ ร้านขายของโดยเฉพาะร้านขายของราคาพิเศษนี่ เพียบเลยครับมากันพนักงานเยอะมากคล้ายๆคอมมาร์ทบ้านเรา Play Imaginative ปีนี้นะครับมาขนมาแบบว่าอลังการมากๆกะว่าอัดเต็มที่เลยกับลาย Iron Man ของเขานะครับมีมาเยอะมาก นี่ อันนี้นี่ของเด็ดครับอันนี้ของเด็ด1:4 Mark 42ตัวนี้มีหัวเปปเปอร์มาให้ด้วย บูธฮอตทอยครับของจริงมาดูของจริงกัน นี่ครับไฮไลท์ของงาน ไอตัวเป็นตัวเหมือนโฮโลแกรมอ่ะแล้วที่ฉายเข้าไป projection เข้าไปที่ตัว โทนี่เมกเทส 2.0 นะครับอลังการมากๆจะมีคนมายืนมุงถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยตลอดเวลาเลย ตัวพิเศษ Hot Toys ปีนี้ Exclusive แน่3ตัว โซนนี้เป็นโซนในดวงใจใครหลายๆคนเลยนะครับ One Piece นั่นเองนี่ครับมีคิวอยู่ต้องต่อคิวเข้ามากันเลยนะครับเนี่ยโหคนแบบว่า เยอะมากก็นี่ข้างในตอนนี้เขาโปรโมทหลักๆกันก็คือเป็นคอนเสิร์ต One Piece Live นะครับ นอกจากนี้ในบูธของไลน์เนี่ยก็มีเนี่ยครับตารางกิจกรรมมีแจกของมีอาจจะมี lucky draw แล้วก็มีให้แข่งเกมกันแล้วก็แจกของอะไรเงี้ยครับ เรามาที่บูธ Enterbay แล้วนะครับไฮไลท์ของเขาแน่นอนว่าไม่พ้นไมเคิลจอร์แดนซีรีส์ NBA ของเขาแล้วก็ที่เด็ดจริงๆเลยสำหรับพวกเราเนี่ยก็คือตัว Rider V1 ขนาด 1/4 นะครับ